สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Holocure เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง skill ของ starter ทั้ง 5 ตัวนะ ก็คือ Holomyth นั่นเอง ก่อนอื่นเลยเราขอมาดู shop ก่อนนะ รอบที่แล้วเหมือนไม่ได้บอกไปนะว่าใน shop มันจะมี item ชิ้นหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถใช้ Special Attack ของตัวละครได้ ขายอยู่ที่ 500 เหรียญนะ สิ่งนี้ควรจะเป็นสิ่งแรกที่ซื้อเลย เหมือนรอบที่แล้วผมไม่ได้ซื้อ ผมไม่ได้ดูน่าจะข้ามๆไป ส่วน item ที่ 2 ผมมาซื้อเป็นเพิ่มเหรียญนะ เพิ่มโอกาส drop เหรียญเมื่อเรากำจัดศัตรู ก็ถ้าเรามีตังค์เราก็จะมีทุกอย่าง นั่นคือเรื่องของโลกใบนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็น Hardcore Mode นะ ซื้อได้ไม่เสียตังค์ Hardcore Mode จะทำให้เราเลือดเหลือแค่ 1 และเราจะได้โบนัสสกอร์เพิ่มขึ้นเมื่อจบเกม มีผลใน Endless Mode นะ ก็เพิ่มประมาณไหนนะหรอ ผมเล่น Endless Mode ที่ 27 นาที แบบธรรมดานะ ได้แต้มประมาณ 500,000 แต่พอมาเปิด Hardcore Mode อะแต้มขึ้นไปประมาณ 700,000 ก็ประมาณนั้นนะ เราสามารถ re skill ได้เรื่อยๆ ไม่เสียตังค์เนี่ยแบบเราอยากจะมาเปลี่ยนบิวเปลี่ยนสายเปลี่ยนอะไรก็มากด re ได้เลย ไม่เสียตังค์แล้วเราก็จะได้แต้มคืนเท่าเดิมทุกครั้งเนี่ยเผื่อคุณแบบแต้มยังไม่เยอะใช่ไหมแล้วคุณอยากจะเปลี่ยนบิวคุณอยากจะไปเล่นเป็น Attack เล่นเป็นลด skill ลดอะไรเงี้ยมาเปลี่ยนได้เลย เอาล่ะ เรามาเข้าประเด็นของวันนี้กัน เราจะมาคุยถึง skill ของตัวละครเริ่มต้นนั่นก็คือ Holomyth นะ เริ่มจากคนแรกเลยก็คืออาเมะ อาเมะเป็นประเภท damage แบบจัดๆเลย อาเมะนี่น่าจะแรงที่สุดใน starter แล้วนะ การโจมตีพื้นฐานของอาเมะจะยิงกระสุนออกไปด้านข้าง มันจะยิงออกไปแค่ด้านข้างแบบแค่ด้านซ้ายกับด้านขวาจริงๆ อันนี้จะเป็นข้อเสียของอาเมะ ถามว่าเป็นข้อเสียที่ใหญ่ไหมก็ค่อนข้างใหญ่นะ เพราะอาเมะจะจัดการศัตรูที่มาจากทางด้านบนและด้านล่างค่อนข้างยาก จะต้องพึ่ง weapon ประเภท ที่มันหมุนรอบตัวที่สามารถเคลียร์ monster จากด้านบนและด้านล่างได้ อย่างเช่น BL หรือว่าขวานซุยเซอะไรอย่างนี้ ยิ่งหนังสือ BL กับขวาน collab กันนี่แบบโคตร OP ทุกบิวควรมีนะ <laughs> ทุกบิวควรมีติดตัวไว้ และเรายิ่งอัพ skill ไปเรื่อยๆ กระสุนของอาเมะจะเพิ่มขึ้นและสามารถโจมตีทะลุเป้าหมายได้ และ Special Attack ของอาเมะคือ Slow Time อาเมะจะทำการ slow ศัตรูรอบตัวเป็นเวลา 15 วิ slow ศัตรู 80% และเพิ่มความเร็วโจมตีให้อาเมะ 50% ทั้งหมดเป็นเวลา 15 วินะ มันจะทำให้อาเมะยิงรัวแบบรัวมากๆ จะทำให้เคลียร์บอสไวมาก การกด Special Attack ของอาเมะ1ครั้ง อาเมะสามารถเคลียร์บอสได้เลย 1 ตัว มันแรง มันยิงแรงมากจริงๆ ทีนี้เรามาดู skill พิเศษของอาเมะกัน อาเมะมี skill พิเศษคือ บับบ้า จะเป็นการเสกบับบ้าออกมา บับบ้าจะเดินไปรอบๆ ไม่ได้เดินตามอาเมะนะ จะเดินแบบเดินสุ่มไปรอบๆแผนที่ แต่จะไม่ไกลจากอาเมะมาก จะเดินอยู่ในหน้าจอนั้นแหละ บับบ้าจะโจมตีเป็น shockwave รอบตัวสร้าง damage 100% ของ base attack อาเมะ ถามว่าดีไหม ผมว่าดีนะ skill นี้ควรเป็น skill แรกที่อัพเลย เพราะบับบ้าจะช่วยวิ่งไปรอบๆ และกำจัดศัตรูให้อาเมะ ที่เลเวล 3 ไม่แน่ใจว่าสร้าง damage เท่าไหร่นะ แต่ที่เลเวล 3 อ่ะ มันจะ stun ศัตรูด้วย 2 วิ เป็นอะไรที่ดีมาก และอีก skill หนึ่งจะเป็น skill รูปแว่นขยายนะ อันนี้เป็นแบบเพิ่มค่า critical แบบตรงตัวเลยแค่นี้ แล้วก็อีก skill หนึ่งเป็น FPS Mastery เพิ่ม damage กับอาวุธ 15% ก็คือ skill นี้จะเพิ่ม damage ให้อาเมะ 15% ผมไม่แน่ใจว่าเพิ่มแค่โจมตีพื้นฐานหรือว่าทั้งหมดนะ มันบอกว่าเพิ่ม damage ให้ weapon skill ทั้งหมดนี้ส่วนมากจะเป็นที่เลเวล 1 นะ ที่เลเวลเพิ่มขึ้นส่วนมากก็จะเพิ่มเป็นแบบเพิ่มค่าขึ้นไปเรื่อยๆ ต่อไปเป็นกุระ กุระนี้จะเป็นตัวละครที่ครบเครื่องนะ ครบเครื่องมากๆ การโจมตีของกุระจะเป็นการแทงไปข้างหน้าเป็นเส้นตรง ค่อนข้างแคบนะ ค่อนข้างแคบเลย ยิ่งเลเวลเพิ่มขึ้น เหมือนจะแทงได้สูงสุด 3 ครั้งต่อฮิตมั้ง แบบแทงออกไปทีเดียว 3 hit Special Attack ของกุระ กุระจะสร้าง จะเรียกฉลามออกมา ทำ damage รอบตัว 500 damage 500% และจะเข้าโหมดกุระ Red กุระจะเปลี่ยนเป็นสีแดง เพิ่ม Attack ให้กุระ 50% และเพิ่ม speed ให้กุระ 25% เป็นเวลา 15 วินาที เรามาดู skill พิเศษของกุระกัน skill พิเศษของกุระค่อนข้างดีเลย skill แรกคือShark Bite เมื่อโจมตี ทุกประเภทเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติของกุระหรือการโจมตีจาก weapon จะมีโอกาส 10% ที่จะสร้าง mark บนตัวศัตรู ซ้อนทับได้สูงสุด 5 ครั้ง ศัตรูที่โดน mark จะโดน damage แรงขึ้น 6% และมีโอกาส 20% ที่จะ heal ให้กุระ 1% ของ Max HP ก็คือศัตรูที่โดน mark อ่ะจะโดน damage แรงขึ้น 6%สูงสุด 5 ครั้งใช่ไหมก็ 30% ถือว่าดีมากเลยนะ และก็ส่งผลกับทุก damage ที่กุระสร้างด้วย มันจะไป combo กับอีก skill หนึ่งของกุระก็คือ skill Power of Atlantic กุระจะสร้างน้ำวน ทุกประมาณ 10 วินาทีมั้ง จะสร้างน้ำวนใต้เท้าศัตรู สร้าง damage 15% น้ำวนจะอยู่นาน 6 วินาที และจะดูดศัตรูเข้าสู่กลางน้ำวน skill นี้จะทำ combo กับ Shark Bite ได้ดีมาก ก็คือ เมื่อน้ำวนกลางที่พื้นใช่ไหมศัตรูจะโดน damage ทุกวินาที ยิ่งศัตรูโดน damage ถี่เท่าไหร่ Shark Bite จะติดถี่ขึ้นเท่านั้น จะมีโอกาสติดมากขึ้นเท่านั้น และอีก skill หนึ่งที่เป็น skill ขี้โกงมากๆของกุระก็คือ skill ตัวเตี้ย <laughs> Short High เหรอ มีโอกาส 15% ที่กุระจะหลบการโจมตี และเมื่อกุระหลบการโจมตีได้ กุระจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ 30% และทำให้ตัวเองเป็นอมตะ 0.5 วินาที skill นี้เท่าที่ลองเล่นมามันโกงมากเลยนะ 15% นี่เยอะเยอะมากๆ ก็คือถ้ากูระแบบโดนศัตรูล้อมอย่างเงี้ยแบบ ใครเห็นก็ว่าตายใช่ไหมอยู่ดีๆ skill เนี้ยติดแบบ ติดรัวๆเลยแล้วอยู่ดีๆกูระก็แบบ เดินออกมาจากวงศัตรูได้เลย ก็ถ้าที่ผมเล่นมานะกูระผมเล่นเป็น build damage พื้นที่ คุณอาจจะใช้ Cooking ฮาจามะหรือถังลาวาของมิโกะ skill อะไรก็ได้ที่ทำ damage เป็นพื้นที่และทำ damage เป็นวินาทีทีๆมันจะทำให้ Shark Bite ของกุระติดบ่อยมาก ติดแบบติดรัวๆเลย และศัตรูก็จะโดนลดเกราะ และกุระก็จะ regen เลือดเรื่อยๆ แบบเลือดกุระจะเด้ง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 แทบจะเด้งตลอดเวลาเลย แต่ข้อควรระวังก็คือ skill น้ำพุของกุระบางที มันเกิดใต้เท้าของกุระเอง แล้วมันจะดูด monster เข้าตัวของกุระ อันนี้ระวังเลยบางทีแบบยืนยืนอยู่แบบดูด monster เข้ามาแล้วกุระก็วูบไปเลย ตัวน้องยิ่งเลือดน้อยอยู่ด้วย ต่อไปเป็นอินะ การโจมตีพื้นฐานของอินะจะปล่อยหนวดออกไปเป็นเส้นตรง ค่อนข้างกว้างนะน่าจะกว้างกว่าการโจมตีของกุระ เมื่อ Awaken แล้ว หมายถึง skill ที่เลเวล7หรือเลเวล8นี่แหละ มันจะเป็น Awaken อินะจะสุ่มหนวดโจมตีออกมา ก็คือนอกจากอินะปล่อยเป็นเส้นตรงออกจากตัวเองแล้วอ่ะ จะสุ่มหนวดโจมตีออกมาในแผนที่ 1 เส้น และถ้าเกิดเราอัพเลเวลไปอีกน่าจะเป็น 2 เส้นมั้ง ส่วน Special Attack ของอินะจะเป็น ทาโกะ Spin สร้างหนวด 8 เส้นหมุนรอบตัวเอง ทำ damage 150%และ knockback ศัตรู skill นี้ดีมากเลยนะในการเอาตัวรอด เหมือนอีนะโดนล้อมอยู่ใช่ไหม แล้วกด skill เนี่ยมันจะผลักศัตรูไปเรื่อยๆ แล้วเวลาที่หมุนอยู่อ่ะ เราก็เดินไปแล้วศัตรูมันก็จะถูกผลักถอยหลังไปเรื่อยๆ skill พิเศษของอีนะ skill พิเศษของอีนะค่อนข้างเรียบง่าย เรียบง่ายมากๆ 1 คือ The Void skill นี้จะ slow ศัตรูรอบๆตัวอีนะ 20% เพิ่มขึ้นตามเลเวลนะ แล้วก็อีก skill หนึ่งเป็นคิ้วหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะผมไม่แน่ใจนะ เมื่อมีศัตรูอยู่รอบๆ อีนะจะเพิ่ม Attack 5%สูงสุดที่ 50%ก็คือถ้ามีศัตรูรอบๆอีนะอย่างมากสุด 10 ตัวเนี่ย อีนะจะได้ Attack เพิ่มไปเลย 50%และ skill ที่ 3 skill นี้น่าจะเป็น skill ที่ดีที่สุดของอีนะแล้ว The Ancient One skill นี้ทุกๆ 5 วินาที จะสร้างวงแหวนเวทขึ้นมา ศัตรูที่อยู่ในวงแหวนเวท และโดนวงแหวนเวทโจมตีจะมีโอกาส 30%ที่จะเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นทาโกดาชิ ก็คือถ้าเกิดวงแหวนเวทสร้างขึ้นมาแล้วมันผ่าโดนศัตรู มีโอกาส 30%ที่จะเปลี่ยนศัตรูเป็นทาโกดาชิ มันจะเป็นทาโกดาชิตัวใสๆ ทาโกดาชินี้จะไม่ทำอันตรายอีนะ และที่เลเวล 3 จะเพิ่มเลือดให้อีนะด้วย 1%ก็คือเวลาศัตรูโดนเปลี่ยนเป็นทาโกดาชิสีใสๆแล้วใช่ไหมสีขาวอะ่ะ และอีนะเดินเข้าไปเก็บหรือมันถูกตัวอีนะ มันจะเพิ่มเลือดให้อีนะ 1%ที่เลเวล 3 นะ ก็สำหรับอีนะเป็นตัวที่เล่นสบายๆนะ เล่นไม่ค่อยยาก เพราะด้วยความที่มันมี skill regen เลือดในตัวมันเองด้วย และ skill เอาตัวรอดก็ค่อนข้างเยอะ ต่อไปเคียร่า ตัวนี้ผมให้เป็นตัวที่เล่นยากอันดับ 2 เลยนะ เรามาดูกัน การโจมตีปกติของเคียร่าจะฟันออกไปด้านหน้าเป็นรัศมีเกือบเกือบครึ่งวงกลมนะ ยิ่งอัพเลเวลสูงจะเพิ่ม damage และที่เลเวลสุดท้ายจะฟันออกไปเป็นวงครึ่งวงกลมไฟอ่ะค่อนข้างกว้างกว้างมากๆ ส่วน skill พิเศษของเคียร่าค่อนข้าง จะเรียกว่า balance หรือยังไงดีอะด้วยความที่ character ของนางถือทั้งดาบและโล่มั้ง มันก็เลยดู balance แบบแปลกๆ เอาล่ะ skill แรกของท่าไม้ตายก่อนละกัน ท่าไม้ตายของเคียร่า จะระเบิดไฟรอบตัวทำ damage 200%และ knockback ศัตรูออกไปในรัศมีวงกลม และสร้างทางไฟขึ้น เป็นวงแหวนไฟอ่ะ มันจะเป็นเหมือนพื้นไฟอ่ะ แต่มันจะเป็นแนวเส้นเป็นวงกลม พื้นไฟสร้าง damage 30%ต่อฮิตทีนี้เรามาดู skill ของเคียร่ากัน skill Dancer เมื่อเคียร่าเคลื่อนที่จะเพิ่ม damage 2%สูงสุด 40%ที่เลเวล 1 นะ buff จะหายไปเมื่อเคียร่าหยุดเดินประมาณ 1 วินาที buff นี้ถามว่าใช้ยากไหม มันก็ไม่ยากนะ เพราะส่วนมากอะเราจะเดินตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่มันจะทำให้เราพะวงว่า buff จะหายไปเมื่อไหร่ แล้วก็ skill หนึ่งเป็น Phoenix Shield เมื่อเคียร่าไม่ได้รับ damage นาน 10 วินาที เคียร่าจะสร้างโล่ขึ้นมา โล่นี้จะกัน damage ได้ 1 ครั้ง และทำให้เคียร่าเป็นอมตะ 0.5 วินาที และ skill นี้น่าจะเป็น skill หากินของเคียร่าแล้วล่ะ เพราะ skill damage มีแค่ skill เดียว นั่นก็คือ Trailblazer เมื่อเคียร่าเคลื่อนที่จะสร้างพื้นไฟตามหลัง เป็นเวลา 5 วินาที เมื่อเคียร่าเดินมันจะสร้างเหมือนเป็นเส้นไฟตามหลังเคียร่า เส้นไฟนี้จะอยู่นาน 5 วินาที สร้าง damage 30%ต่อฮิต เส้นไฟนี้จะเหมือนเส้นไฟเดียวกับ ultimate ของเคียร่าเลยนะ ถ้าพูดถึงเคียร่าเล่นยากตรงไหนก็คือเหมือนความที่เธอมันเป็นความ balance อะมันมี skill damage แค่ skill เดียวแล้วก็ไอ้ skill Dancer ออกแนวใช้ยากด้วย เพราะถ้าเคียร่าหยุดเดิน แม้แต่แค่วินาทีเดียว buff จะหายไปเลย เอาล่ะ ทีนี้มาดูแคลรี่กัน ผมให้แคลรี่ เป็น ตัวที่เล่นยากที่สุดเลยในความคิดของผมนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไม อันดับแรก skill โจมตีปกติของแคลรี่ จะเป็นการฟาดเคียวไปข้างหน้า มันฟาดออกไปมันไม่ใช่รัศมีครึ่งวงกลมนะ มันให้นึกถึงเป็น เสี้ยวพระจันทร์อะ ถ้าศัตรูอยู่ใกล้แคลรี่มากเกินไป แคลรี่จะฟาดไม่โดน มันจะเป็นครึ่งเสี้ยวพระจันทร์ออกไปข้างหน้า รัศมีค่อนข้างแคบ ใช้ยากมาก ผมเล่นผมแบบเล็งยากมากเลยแคลรี่ Special Attack ของแคลรี่ The Ripper skill นี้ดีนะ ผมว่า skill นี้ดีมากเลย แคลรี่จะ buff ตัวเอง buff ตัวเอง 15 วิ buff จะอยู่ทางมุมด้านซ้ายล่างของจอนะ buff นี้จะทำให้แคลรี่ เพิ่ม damage ของเคียว เฉพาะเคียวนะ 300% ซึ่งมันแรงมากๆ แค่นี้ยังไม่พอ เพิ่ม damage critical อีก 300% คือแบบกดอันเนี้ยแรงแบบแรงสุดๆเลย แต่ด้วยความที่การโจมตีปกติของแคลรี่อ่ะมันโดนยาก มันก็เลยออกแนวใช้ยากไปในตัว เอาล่ะ ทีนี้เรามาดู skill พิเศษของแคลรี่กัน skill แรก Death skill นี้เมื่อแคลรี่โจมตีปกติ มีโอกาส 3% ที่จะกำจัดศัตรูทันที ไม่มีผลกับบอส และที่เลเวล 3 ผมไม่แน่ใจว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะ เปอร์เซ็นต์ไม่แน่ใจต้องขอโทษด้วย ที่เลเวล 3 เมื่อ skill นี้ส่งผลจะ heal เลือดให้แคลรี่ 5% 5% หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ heal แต่มันจะ heal เลือดให้แคลรี่ อีก skill หนึ่งคือ The Ripper ศัตรูรอบๆแคลรี่จะโดน damage แรงขึ้น 20% skill นี้ก็เรียบง่ายเหมือนกัน คล้ายๆของอีนะ แต่จะเป็นแบบ ทำให้โดน damage แรงขึ้นแทนที่จะเป็น slow ส่วน skill ที่ 3 skill นี้ น่าจะเป็น skill ที่ดีที่สุดของแคลรี่แล้วนะ เมื่อแคลรี่กำจัดศัตรูได้ แคลรี่จะเพิ่ม Attack 2% เป็นเวลา 5 วินาที สูงสุดที่ 40% และ เวลาจะนับใหม่ทุกครั้งเมื่อแคลรี่กำจัดศัตรูได้ นั่นก็คือถ้าแคลรี่จะรักษา buff นี้ไว้ อย่างน้อยแคลรี่ต้องกำจัดศัตรู 1 ตัวภายในระยะเวลา 5 วินาที ไม่ใช่เรื่องยากเลย เพราะแคลรี่ตีแรงมาก ถ้าคุณเล็งแม่น Carry ผมไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ มันเล่นยากมากเลย ถ้าถามว่าจะเล่นแนวไหนก็คงเน้นไปที่ Attack Speed กับค่า Critical มั้ง เพราะ carry จะโจมตีแรงมากถ้ากด buff ไม้ตาย ก็ประมาณนี้นะครับ skill พิเศษและ ultimate ของตัวละคร starter 5 ตัว ถ้าถามว่าผมชอบตัวไหนมากที่สุดนะ ผมว่ากูระกูระมันครบเครื่อง และมันก็ดู OP เวอร์มากๆ แต่ถ้าถามว่าตัวไหนแรงสุดจริงๆ ผมให้อาเมะ อาเมะนี่แรงแบบแรงบัดซบแรงนรกเลยด้วย skill ของเธอ ไปในทางเดียวกัน ก็คือบวก damage บวก critical แล้วก็ buff บ้าที่ก็ช่วยเคลียร์กิกี้ได้ดีทำให้อาเมะเอาตัวรอดต้นเกมได้ดีขึ้น และ ultimate ของอาเมะก็คือ slow ศัตรู 80% ศัตรูแทบจะหยุดเดินเลยนะ 80%เนี่ยเหมือนเป็นเป้านิ่งให้อาเมะยิงเลย และอาเมะก็จะยิงเร็วขึ้น 50%มันเป็นการแบบเคลียร์บอสได้แบบหายเลยอะ15 วินี่คือตายแน่นอน ก็เน้นไปที่ item บวก damage ไปเลย เน้น damage ไปเลย ถ้าคุณเล่น hardcore mode ที่มีเลือดแค่หนึ่งนะ คุณก็ใช้เข็มโคโค่ก็ได้ เข็มโคโค่มันจะลดเลือดเรื่อยๆ จนเหลือหนึ่ง แต่มันจะเพิ่ม damage มหาศาลมาก ส่วนกุระนี่ครบเครื่องเลยนะ เหมาะสำหรับเล่นชิวๆอ่ะ แบบยืนเฉยๆก็ได้ ถ้ากุระแบบ skill full แล้วอ่ะ ด้วยความที่มันมีบ่อน้ำพุใช่ไหมทำ combo กับ Shark Bite ศัตรูจะแบบละลายไปเลย และยิ่งมี weapon ที่เป็นพื้นที่เยอะๆนะ อย่าง Cooking ฮาจามะที่สร้าง damage ทุกวินาที แล้วก็ถังลาวาของมิโกะที่จะสุ่มโยนลงไปสร้าง damage ตาม map อย่างเงี้ย แล้วก็ BL Book ขวานซุยเซเนี่ยควรมีทุก build ทุก build ควรใช้อันนี้เพราะมัน OP จริงๆ BL Book กับขวานซุยเซเวลา collab กันนี่แบบอย่างโกงเลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย